อ่ะวันนี้ เรามา ฟังธรรมกันในหัวข้อ สภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นกับนักปฏิบัติธรรมหรือว่าหุ่นยนต์ ที่เราใช้กรรมขณะที่เราใช้กรรม มันจะมีสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้น หลายคนก็เลยสงสัย บางที มีอาการ ขั้นเนื้อขั้นตัวเจ็บตามเนื้อตามตัวบางทีร้องห่มร้องไห้ ที่มันเกิดขึ้น หรือบางทีก็มีอาการต่างๆขณะที่ เนี่ยที่พวกเราฟอกลมอยู่ ซึ่ง เราก็ไม่ได้คิดอะไร โดยปกติแล้วนี่ หุ่นยนต์ทั้งหลายเวลาใช้กรรมก็จะไม่คิดอะไรเพราะเราอธิษฐานจิตแล้วนี่คือตามหลัก วิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดานอยู่แล้ว เพราะเราเบิกบุญ จากพระพุทธเจ้า คือเราเข้าสู่กรรมฐาน เวลาที่เรา จะนั่งกรรมฐานเราก็ต้องมีการเบิกบุญต่อพลังงานต่างๆคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง พ่อแม่ครูอาจารย์ต่างๆเพื่ออะไรมาเพื่อใช้กรรม นะมาเพื่อชดใช้หนี้กรรมหนี้เวรที่พวกเราได้ทำไว้ในอดีต แล้ว ไอ้สิ่งที่เหนือกว่านั้นที่พวกเราสามารถใช้กรรมแทนคนอื่นได้ นี่คือวิชาของเรา เราจะไม่ละเมิดวิชาของคนอื่น วิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดานเนี่ยหนึ่งสามารถใช้กรรม ตัวเองได้ด้วย ที่เราทำไว้ในอดีตเพื่อชำระหนี้คดีความต่างๆ บาปกรรมเวรทั้งหลายที่พวกเราทำมาหลายร้อยหลายพันชาติ เพื่อตัดภพตัดชาติให้มันอยู่ในชาติเดียว ให้เบ็ดเสร็จในชาติเดียว นั่นนี่คือของเรา แล้วเรายังยกระดับ เป็นยอดมนุษย์หุ่นยนต์ที่สามารถที่จะ ใช้กรรมให้คนอื่นได้ด้วย นะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง หรือใครก็ได้ นะไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วก็แล้วแต่หรือ จะอยู่ต่างแดนต่างประเทศ อืมไอ้นี่ของเราก็ล้วนแต่ ทำได้ เพราะนี่คือสิทธิพิเศษนี่คืออำนาจพิเศษ นี่คือธรรมะพิเศษ ที่ พุทธองค์ท่านประทานมาให้ เพราะวิชา โพชฌงค์เจ็ดนั้นน่ะหรือว่าวิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดานนั้นใช้อำนาจของอานาปานติสติ สติปัฏฐานสี่ แล้วก็โพชฌงค์เจ็ด เนี่ยเพื่อยกระดับให้คลายทุกข์ เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับเราสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น ล้วนแต่เป็นเรื่องของกรรมบันดาลให้เป็นไป เออคือพวกเราล้วนแต่เคยทำบาป สร้างบุญ กับ มาในอดีตทั้งนั้นทุกคนก็ล้วนแต่มีบาปมีบุญตามมาตลอด นะเพราะฉะนั้นบาปบุญทั้งหลายที่พวกเราทำทำกับใครก็แล้วแต่ มันก็ต้องส่งผลในชาตินี้เสมอ นะหรือมันอาจจะรอไปชาติหน้าอีก ถ้าเรายังไม่ตรัสรู้ นะถ้าเรายังไม่ดับสิ้นในชาตินี้ถ้าไม่หมดสิ้นในชาตินี้ อ่ามันก็ต่อภพชาติต่อไปอีก อ่าทีนี้ด้วยความเมตตาจากเบื้องบน เราก็มีโอกาส ที่จะชำระหนี้คดีความได้ นะคือว่าใช้กรรมใช้เวร ต่างๆที่เราพวกเราทำได้ ทีนี้ปัญหาก็เกิดที่เกิดขึ้นกับนักปฏิบัติทั้งหลายที่สงสัยกันก็คือ มันมีอาการร้องห่มร้องไห้ อ่ามีอาการ เจ็บตามเนื้อตามตัว หรือ มีกริยาท่าทางต่างๆที่มันเกิดขึ้น เออ นะมันก็แน่นอนอยู่ดีอ่ะนะ สภาวะที่เกิดขึ้น ให้เรามองว่าเป็นเรื่องกฎเกณฑ์แห่งกรรมอยู่แล้วเป็นวิบากของกรรมอยู่แล้ว เพราะเรา มาเพื่อใช้กรรม นะเพราะฉะนั้นบาปทั้งหลายที่พวกเราทำมาเนี่ย มันก็จะส่งผลให้เรามีความทุกข์แน่นอน เออ หรือบางทีบางครั้งเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เอ่อที่ พวกเรา ทำบาปกับเขามากจนเกินไป โดยเฉพาะลูกๆของหลวงพ่อดี นะ ลูกๆของหลวงพ่อดีส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นนักรบ นะเพราะฉะนั้น วิบากกรรมตัวนี้ย่อมรุนแรง เพราะเราเผาบ้านเผาเมืองเขา เรา พรากลูกพรากครอบครัวเขา ทำร้ายเขา อันนี้คือเราเราเข้าใจกันดี เฉพาะลูกๆของหลวงพ่อดีที่ที่ปฏิบัติมาเนี่ย ก็จะเจอสภาวะธรรมที่ เขาไม่ยอม เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาไม่ยอมเขาพยาบาทอาฆาตจองเวร เพราะเรา ไปบุกรุกบ้านเมืองเขา อย่างเช่นเราไปตีลาวเขมร นะหรือตามหัวเมืองต่างๆแม้แต่ประเทศไทยเราเอง เออถ้าใครไม่ยอม ไม่ยอมสวามิภักดิ์ มันจะเป็นอยู่ดีเพราะเรายื่นหนังสือขึ้นไปแล้วว่าจะ ยินดีร่วมไหมถ้าไม่ยินดีร่วม เราก็ต้อง สู้กัน ในเมื่อสู้กันก็ต้องชนะไปข้างใดข้างหนึ่ง เอ่อผู้แพ้ ย่อมเป็นกบฏผู้แพ้ ก็ย่อมถูกทำลายเป็นธรรมดา นี่ทีนี้การทำลายเนี่ยหรือว่าการล้างผลาญการ ได้เมืองขึ้นมานี่ เนี่ยมันก็ต้องทำให้เขา ผู้ที่ ไม่ยินยอมนี่ ในเมื่อเราสู้กันเสียเลือดเสียเนื้อนี่ นะ ทีนี้มันก็ต้อง เวลาเราที่เรากลับมาหรือว่าเวลาออกจากเมืองนั้นนี่ นอกจากที่เราจะส่งคนไป ดูแลแทน หรือ เอ่อ อาจจะ ต้องทำลายเขา เพราะเจ้าเมืองต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นเฉลยศึกแล้วนี่ เออเราต้องกวาดต้อนเข้ามาหนึ่งละอันที่สองเนี่ย เออ บางทีบางครั้งนี่เราไปตีหัวเมืองอื่นเราก็ต้องทำเมืองนี้ให้มันย่อยยับไปก่อน เพื่อตัดเสบียง ไม่ให้ฟื้นได้เร็วขึ้น อันนี้คือ คือมันเป็นยุทธศาสตร์ในการต่อสู้ วิชัยสงครามอยู่แล้ว ศาสตร์ของนักรบอยู่แล้ว พวกเราต้องเข้าใจนะการการตีเมืองแต่ละเมืองเนี่ย โอเคถ้าเมืองไหนที่ยินยอมเราก็ ร่วมกันไปร่วมกันไปนะ เพราะฉะนั้นใคร ขณะที่เราเผาบ้านเผาเมืองเขาขณะที่เราพรากลูกพรากเมียเขาต่างๆเนี่ย การสู้รบมันจะ เมตตากันก็ไม่ได้นักรบนี่ถ้าเมตตา มันไม่ใช่นักรบ มองออกไหมล่ะ นี่เราถึงบอกว่า สภาวะทั้งหลายทั้งปวงนี่ในอดีตของเรานี่ ล้างผลาญห้ำหั่นเพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรหรือว่า จิตญาณทั้งหลายล่ะหรือว่า สิ่งต่างๆที่พวกเราใช้กรรมเนี่ย เขาก็จะมาปรากฏกับเราเพราะเราเปิดให้เขาได้มีโอกาส เพราะเรารู้ว่า จิตเหล่านั้นเขามีความทุกข์ความทรมาน นี่เขาพยาบาทอาฆาตจองเวร ซึ่งเราทำบุญทั่วไปนี่ อย่าหวังเลยว่าเขาจะรับ แม้แต่ตัวเราเองเนี่ย ถ้าโดนทำลาย ครอบครัว ยิ่งเป็นกษัตริย์นี่เขายิ่งไม่ยอมเลย ไหนจะบริวารไหนข้า ของเขาต่างๆเนี่ยทหารเอกมั่ง นะแม้แต่ไพร่พลต่างๆเขา สูญเสียเท่าไหร่ นะ เขาก็ย่อมไม่ยอมเรา นะแถมเรายังเผาบ้านเผาเมืองเขาอีกอย่างเงี้ย ไอ้ตัวนี้แหละแรงพยาบาทอาฆาตนี่มันยิ่งลึกขึ้น นะตัวนี้มันก็เลยมา ประสบเหตุกับ หุ่นยนต์ทั้งหลาย หรือว่า นักปฏิบัติทั้งหลาย ที่ที่ปฏิบัติกัน นะที่เขาไม่ยอม แล้วสิ่งที่พวกเราจะ ทำให้เขายินยอมได้ หนึ่งต้องใช้บุญมหาศาล อันที่สองเนี่ย ต้องเกลี้ยกล่อมหรือต้องให้ข้ออรรถข้อธรรมเขา ให้เขาเกิดปัญญาอันนี้คือหลักและวิธีการที่จะชำระคดีความได้ เพราะจิตญาณพวกนี้นี่ เขาจะไม่ยอมเด็ดขาด แค่บุญ เล็กๆน้อยๆหรือว่าบุญมหาศาลขนาดไหนเขาก็ไม่เอา แรงพยาบาทตัวนี้มันรุนแรง เพราะเขาอยู่ในขุมนรก แรงพยาบาทของเขาตรงนี้เนี่ยทำให้เขาต้องตกนรกหมกไหม นะ เรา จำเป็นต้อง ให้เขาเกิดปัญญา ให้เขาอ่อนหรือว่ายินยอมด้วยปัญญาที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องอธิบายในเชิง บุญบาป หรือว่าเวรกรรม เออหรือความจริงที่ปรากฏขึ้น เพราะพวกเราเนี่ยอยู่ๆจะมาฆ่ากันเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ นี่นี่นี่คือหลัก ที่พวกเราทุกคนต้องรู้ และแก้ทางมัน เอออดีต เขาทำเราปัจจุบันเราต้องทำเขามันเป็นธรรมดา มันอยู่ที่ว่าใครจะอโหสิกรรมใครจะเกิดปัญญาก่อนอันนี้แหละคือหลักมัน แน่ แล้วสิ่งที่สมควรและก็เหมาะสมที่สุดเนี่ย เราต้องเปิดเผย ความจริง นะต้องบอกความเป็นจริงให้เขา ความเป็นจริงทั้งหลายทั้งปวงนี่ ที่ที่ ที่เราควรเข้าใจ ก็คือ บาปที่ทำลงไป เอาคืนไม่ได้ ฟังเข้าใจไหม อดีต ที่เราเคยทำเขา ล้วนแต่มีความจำเป็น และเอาคืนไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ แม้แต่ตัวเขาเองนี่ พยาบาทอาฆาตจองเวร เขาก็ไม่ได้อะไร แม้แต่เราตายไปเขาก็ไม่ได้อะไร ชีวิตเราดับไปนี่ เขาก็แค่สะใจ แต่ถามว่าเขาขึ้นนรกได้ไหม ขึ้นจากนรกก็ไม่ได้ อันนี้คือหลักมัน เขาจะไม่ได้อะไรเลย นี่นี่ต้อง พวกเราต้อง แสดงธรรมให้เขาฟัง นะนี่คือนักปฏิบัติทั้งหลายถ้าถ้าเขาไม่ยินยอม เขาไม่จะไม่ได้อะไรเลย นะเราต้องอธิบายในเชิงความเป็นจริงตามหลักความเป็นจริง แต่ถ้าเขายินยอม หรือว่าอโหสิกรรมเนี่ยหนึ่งเขาได้บุญจากเรา สองเนี่ยเขายังมีโอกาส ที่จะขึ้นมาจากขุมนรกได้ เพื่อมารับใช้พุทธศาสนา นี่คือข้อต่อรองเพราะตอนนี้เบื้องบนนี่เปิดโอกาสให้ขุมนรก เปิดโอกาสให้คนหรือว่าจิตญาณที่อยู่ในอบายภูมิ ได้มีโอกาส นี่แหละ วิชาธรรมะเปิดโลกกำบันดาลคือเปิดโอกาสตรงนี้ ให้เขาได้ใช้กายเราอ่ะมองออกนะทีเนี้ย ให้เขามีโอกาสได้ศึกษาธรรมะ ธาตุสี่ขันธ์ห้าของเรา จิตดวงนั้นนี่ นะให้เขามาพิสูจน์ ให้เขามาทดลองใช้ลมกับเราใช้ลมหายใจกับเรานี่เชิญเขา มองออกไหม เชิญเขานั่นแหละเรียกเขานั่นแหละอ้าวพิสูจน์ดู ฉันจะให้ชีวิตเธอ เธอเอาชีวิตฉันไปเลย ถ้าเอาไปได้ มองออกไหมเนี่ย ถ้าแน่ใจน่ะ คือมันต้องตาต่อฟัน ฟันต่อฟันใช่ไหม ตาต่อตาฟันต่อฟันใช่ไหม จิตใจเราต้องเกร่งกว่าเขา มองให้ดีนะ พ่อบอกแล้วว่าตราบใดที่เราจะมีลมหายใจอยู่ จะไม่มีใครทำอันตรายเราได้เลย เจ้ากรรมนายเวรจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ก็ไม่สามารถเอาชีวิตเราไปได้ไอ้นี่คือหลัก แต่เราต้องใช้หลักเมตตา แล้วก็ความกล้าแกร่งของเราเอง ที่เราจะใช้กรรมให้เขา แน่เราพร้อมที่จะมอบชีวิตให้เขา อันนี้คือหลักอย่าหนี อย่าอ่อนแอ และอย่ากลัว นี่คือหลักในการปฏิบัติธรรม ให้เขามาเอาชีวิตเราเลย ลองดูสิเอาชีวิตจะไปได้ไหม ฟังฟังเข้าใจไหม มาเลยฉันพร้อมที่จะใช้ตรงนี้ ฉันพร้อมที่จะให้ชีวิตเธอถ้าเธอไม่อโหสิกรรม นี่เราก็อยู่กับลมหายใจ พิสูจน์ดูอ่าให้เขาพิสูจน์ว่าเป็นอย่างไร นะเราก็อยู่กับลมหายใจอย่างเดียว ฟอกลมไปมันจะทำอะไรก็ดูมัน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  นี่ อย่างไรเสีย เขาก็ต้องยอมแพ้เรา จิตมันจะอาฆาตขนาดไหนมาเจอไม้นี้ยอมหมด นี่คือหลักของเรา นะฟังให้ดีนะ อย่ากลัว อย่าหวั่นไหวกับคำขู่ของมัน แน่มาเอาเลยชีวิตฉัน แน่ และอีกอย่างหนึ่งเรา ควรถ่ายทอดให้เขา ให้เขาได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม ให้เขาสลัดตัดทิ้งเพราะตอนนี้เราสบายแล้วมองแค่นี้ ตอนนี้เราเจอธรรมะดี ธรรมะอันวิเศษ เออ ท่านทั้งหลายถึงมาเจอเราได้ เราเปิดโอกาสให้ทุกคนเห็นไหมมองออกไหม เราเปิดโอกาสให้ทุกทุกจิตญาณที่เป็นศัตรูคู่อาฆาตกับเรา เนี่ยที่เราเคยทำบาป กับท่านทั้งหลายไว้ เราจะชดใช้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ชีวิต มองออกไหมตรงเนี้ยขณะที่เรากำลังทำอยู่นั้น เพราะฉะนั้นพิสูจน์ได้เธอมาพิสูจน์ได้ เธอมาปฏิบัติได้ เราพร้อมที่จะให้กายเธอนี่ อาศัย ศึกษา ตำราเล่มเดียวกัน เพราะตำราที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ ธาตุสี่ขันธ์ห้า รูปกับนามที่มีอยู่ ท่านกับเราก็พอๆกันเข้าใจยัง มองออกไหมเนี่ย ถ้าเราทุกคนเดินตามพระพุทธองค์แล้วนี่ ควรสลัดตัดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง นะต้องรู้ด้วยปัญญาว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ในอดีตโน้น เขาอาจจะทำเราเราถึงไปทำเขาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ทำกับ ท่านทั้งหลายในชาตินี้ชาติที่แล้ว ตอนนี้เรามาเกิดแล้ว เรายินดีเพราะเราเกิดปัญญาเพราะเราเข้าใจในธรรม เราพร้อมที่จะรับผิดชอบ แต่สิ่งที่ดีที่สุด ควรบอกให้เขาแจ้ง ถ้าอโหสิกรรมได้นั่นคือมีความสุขอย่างยิ่ง ตัดความโลภความโกรธความหลงได้นั่นคือ นิพพาน เป็นบรมสุขอย่างยิ่งเดินทางตามพระเจ้าของเรา นี่แหละเพราะฉะนั้นสภาวะทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น ล้วนแต่เป็นผลของกรรมทั้งสิ้น แน่ สิ่งที่บางทีบางครั้งนี่ บางคนออกโอ้บางทีทำไมหัวเราะอึกอักบางทีมันไล่ลำนั่นคือบุญทั้งหลายที่มันส่งผลอ่าที่เราเคยไปทำบุญทำอะไรต่างๆเอาไว้ กุศลทั้งหลายที่เราจะไปเกิดบนสวรรค์ เราไม่ต้องเกิดแล้ว มองไว้ตรงนี้ เราไม่ต้องไปเกิดบนสวรรค์อีกแล้ว เราเกิดชาตินี้สุดท้ายแล้วจบมัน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 มันจะไร่รำมันจะทำอะไรก็ช่างมัน นั่นคือจิตที่มันสูงขึ้นแล้วจิตเรายกระดับนะอยู่กับคุณงามความดีความดีส่งผล ก็ทำให้เรามีแต่ความสุขความสงบความเย็นความสบาย นะเพราะฉะนั้นสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นกับเราเราไม่ต้องสงสัย ถ้าเราอยู่กับความสงบเย็นสบายนั่นคือบุญที่ส่งผล ถ้าเราอยู่กับความวุ่นวายร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจนั่นคือบาปส่งผล แน่บาปที่เราทำไว้ในอดีตส่งผลเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างล้วนแต่ต้องใช้ทั้งหมดเลย เป็นสภาวะที่เราต้องใช้ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นไม่ควรติดอะไรทั้งสิ้น นี่ ก็บอกแล้วว่าเราจะอยู่กับลมหายใจจนกว่าทุกข์นั้นจะดับไป หน้าที่ของนักปฏิบัติมีแค่นี้ ขบวนการใช้กรรมหรือกรรมการแสดงแสดงนั่นคือ มันเป็น แค่หลัก วิชาการ ที่เราจะทำนิพพานให้มันแจ้ง ที่จะเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐานแยกรูปแยกนามให้มันชัดเจนเพื่อรู้แจ้งเห็นจริงเพื่อการใช้เพื่อ ที่เราจะจุดช่วยเวไนในการสร้างบารมีของเราต่างหาก นั่นคือหน้าที่ของเราที่เรามอบกายถวายชีวิตพุทธเจ้าแล้วนี่ แล้วเราก็เอาหลักตรงนั้นแหละ เพื่อให้เกิดประสบการณ์ ในการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลก เออ ทั้ง อบายภูมิ นะทั้งสบายภูมิ เราก็เรียกว่าทั้งนรกสวรรค์ มารวมกันอยู่ที่ตัวเรา มาศึกษา ธรรมะเล่มเดียวกันกับเราคือธาตุสี่ขันธ์ห้า รูปกับนาม อ่ะคือตรงนี้แหละ ที่เราจะเห็นชัดเจนขึ้น เพื่ออะไรเพื่อความจางคลายจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายทั้งปวงเพื่อปัญญาให้มันเกิดขึ้น กับทุกดวงจิต เนี่ยไม่ว่าเป็นสวรรค์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นนรกก็ดี ถ้ามาศึกษาเข้าใจรู้แจ้งเห็นจริงสิ่งเหล่านี้ ส่วนมากแล้วเทพพรหมทั้งหลาย เขาก็จะไปนิพพานเร็วกว่าเรา ถ้าเขาสลัดความเป็นตัวตนของเขาออก ถ้าเขารู้แจ้งในธรรมจริงๆ นี่ แต่สิ่งที่เขายึดมั่นถือมั่นคือความสุข แล้วยึดมั่นในอัตตาตัวตนของเขา ว่าเขามีเขาดีเขาเด่นเขาดังเขารู้เขาเห็นเขาเป็นเขาสุขแล้ว เขาก็เลยไม่ใส่ใจ ตัวอัตตาตัวนี้ก็สูงกว่า สัตว์นรก สูงกว่ามนุษย์ เพราะเขามีความสุขคนมีความสุขย่อมเย่อหยิ่งยโสโอหังเป็นธรรมดา นี่ นั่นความถือตัวถือตนมันก็เลยมากกว่าคนธรรมดา นี่คือหลักของมัน เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าเขามาปฏิบัติธรรมแล้วนี่เราก็ต้องอธิบาย ไม่มีคำว่าตัวตน ทุกอย่างล้วนแต่เป็นสมมุติหมด เทวดาก็สมมุติเทพก็สมมุติพรหมก็สมมุติ นรกสวรรค์สมมุติทั้งสิ้น สมมุติบัญญัติ เออสมมุติสัจจะ สมมุติที่มีจริง ที่สัตว์โลกทั้งหลายจำเป็นต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เช่นนี้ นั่นคือบทบาท แห่งสัตว์โลกที่ยังมีความทุกข์ ที่ยังมีกิเลสหนาปัญญาทึบอยู่ ย่อมติดอยู่กับสมมุติอย่างนี้ ตามกรรม เออเป็นไปตามกรรม เออที่กระทำเอาไว้ในตอนเป็นมนุษย์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นน่ะเทพก็ดีพรหมทั้งดีอย่าได้เย่อหยิ่งยโสโอหัง เพราะสักวันหนึ่งก็ต้องลงมาเป็นมนุษย์หรือตกนรกได้ อันนี้คือหลักที่เราต้องคอย บอก เขาเพราะเราเข้าใจธรรม นี่ เพราะทุกอย่างล้วนแต่มาทำหน้าที่พรหมก็ทำหน้าที่ของพรหมเทพทำหน้าที่ของเทพ นั่นคือธรรมะมนุษย์ก็มาทำหน้าที่ของมนุษย์ แต่มนุษย์นั้นเป็นสัตว์ประเสริฐ เกิดมาเพื่อชำระหนี้คดีความชำระกรรม เพื่อสลัดตัดทิ้งเพราะมนุษย์มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ มีสองระบบ เห็นตามความเป็นจริงของสมมุติ เออรู้ตามความจริงของสมมุติเทวดาพรหมเขามีแต่ดีสมมุติ อยู่กับความดีสมมุติคือความสุข เขาเสวยวิบาก ของความดี เขาก็เลยไม่รู้ว่าความเลวมันเป็นอย่างไร ผลแห่งความเลวมันเป็นยังไงเขาไม่ได้สัมผัสความทุกข์ นี่คือหลักของมัน เขาก็เลยมองว่า คนชั้นต่ำก็เหมือนเนี่ยพวกเรายังยังไม่เคยทรมานในกระทะทองแดง พวกเราก็เลยไม่รู้ไอ้กระทะทองแดงมันเป็นอย่างไร เข้าใจยังพวกเราก็เลยรู้ถูกนรกทั้งนั้น เออว่าพวกนั้นต่ำพวกนั้นเลว เข้าใจยัง เออนี่แหละคือความไม่รู้มันก็เลยดูถูกเหยียดหยามพวกเปรต พวกสัมภเวสี เออ หาว่าเป็นสัตว์ชั้นต่ำ ดูถูกดูแคลนสัตว์เดรัจฉาน หมูหมากาไก่หาว่ามันเป็นสัตว์ชั้นต่ำนี่นี่เพราะฉะนั้นต่างกันอะไรกับพรหมเทพทั้งหลายที่ดูถูกมนุษย์ดูถูกสัตว์ ชั้นต่ำเหมือนกัน นั่นแหละยิ่งมีความสุขมาก เขาก็ยิ่งตัวตนมากสูงมาก มัน จะไม่เห็นธรรม เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างดีที่พวกเราเองนั่นแหละเวลาเขามาพึ่งเราเนี่ย อ้าวบางทีบางครั้งนี่เขาอยากพิสูจน์ก็มีไง เพราะเทพทั้งหลายที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็มี เข้าใจยังพรหมทั้งหลายที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็มี มองเข้าใจนะตรงนี้ แต่เทพพรหมที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเขาไม่เข้าใกล้เราอยู่แล้ว เพราะพวกนั้นหาลาภสักการะอย่างเดียว หาเครื่องเส้นเครื่องไหว้อย่างเดียวมองออกไหม ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วนี่เขาจะไม่หาเครื่องเส้นเครื่องไหว้ เขาต้องการดับทุกข์อย่างเดียวเพราะฉะนั้น จิตเหล่านี้แหละ จะมาอยู่ร่วมกับเรา เนี่ยเพราะว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าทั้งหมด มองออกมานะขณะที่พระพุทธเจ้าท่านยังมีพระชนอยู่ ไอ้พวกมิจฉาทิฏฐิมันก็ยังไม่สนใจเลย มองออกไหมเนี่ย ขนาดมนุษย์ทั้งหลายเขายังไม่สนใจเลยก็มี เออพระพระองค์เดินผ่านไปมันใส่หัวเลย เข้าใจยังเออนี่แหละเพราะฉะนั้น มันไม่ต่างกันหรอกเพราะว่าความเป็นมิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐินี่มันต่างกันกับความคิดเท่านั้นเอง เออเหมือนกับศาสนาอื่นๆเนี่ยเขาก็จะไม่ใส่ใจศาสนาพุทธ เพราะ มันรู้ต่างกันเห็นต่างกันแล้วแนวมันต่างกัน นะฟังให้เข้าใจนะตรงนี้ เพราะฉะนั้นสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นเรา นักปฏิบัติธรรมนี่ที่ฟังธรรมจากพ่อบ่อยๆนี่ ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ แน่ยิ่งสัตว์นรกทั้งหลายที่พยาบาทอาฆาตจองเวรเราเนี่ยทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าวนี่แหละ นะ ตรงนี้ต้องอธิบายด้วยปัญญา ให้เขาเห็นด้วยปัญญาแล้วกล้า พวกเราจะสังเกตนะเวลาที่พ่อ ให้ธรรมะกับสัตว์นรกทั้งหลาย ที่เวลาที่พ่อต่อรอง พวกเราจะเห็นไหม เออที่พ่อต่อรองบอกเขาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเขาจะเอาชีวิตเขาอย่างเดียว พ่อจะบอกเสมองั้นมาเอาชีวิตของหลวงพ่อดีไป มา เออฉันจะใช้ชีวิตให้ แล้วจิตญาณทุกดวงล้วนแต่หวั่นไหวตลอด พวกเราเคยเห็นไหมล่ะ สังเกตดูไหมล่ะ เขาจะยอมทันที เออตรงนี้แหละสำคัญเพราะอะไรจิตมันต่างกัน เออจิตมันต่างกันเพราะพ่อไม่ได้กลัวตาย เพราะพ่อรอวันตายอยู่ตลอดเวลา เพราะตายแล้วสบาย เออ มองออกไหม นี่คือเราถึงพร้อมแล้ว เราไม่ได้กลัว ชีวิตเราอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อมหาชนเท่านั้นเองอันนี้คือหลักของมัน นี่คือความพร้อมพร้อมอยู่แล้วก็พร้อมไป จิตใจมันเลยแกร่งขึ้น นี่คือคือเราต้องใช้หลักของปัญญาล้วนๆ นะจะจะมีความโหดเหี้ยมขนาดไหนก็แล้วแต่ ถ้าใช้ปัญญาปุ๊บ เขาจะเข้าใจ นะมองออกนะทีนี้ส่วนจิตญาณเล็กๆน้อยๆที่ที่เราเคยทำบาปเล็กๆน้อยๆนี่ ถ้าเราปฏิบัติธรรมมากๆนี่เขาอยู่ ไกลๆเขาก็อโหสิกรรมแล้ว เออเพราะว่าที่เราทำนี่มันก็บอกแล้วเหมือนน้ำหลากอะ วิปัสสนากรรมฐานของเราเนี่ยเหมือนน้ำเนี่ยนี่เหมือน เหมือนน้ำท่วมอ่ะเข้าใจน้ำท่วมลงหลากจากภูเขาจากแม่น้ำไหมล่ะ ที่มันหลากมาเนี่ย น้ำท่วมทุ่งอ่ะ เออมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ธรรมดา เพราะฉะนั้นเขา แค่สภาวะมาเนี่ยเขาก็ไปแล้วเขาได้รับความเย็นเขาสบายเขาไม่เอาแล้ว นะเขาอโหสิกรรมเขา สาธุสาธุสาธุหมดแล้ว นี่แต่แรกๆนี่ย่อมย่อม ย่อมมีความทุกข์อยู่ดี มองออกไหม เออย่อมมีความทุกข์เพราะอะไรหนึ่ง ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ดีนี่ คือลมเรายังไม่ได้ สอง บุญเรายังไม่ถึง สามจิตเรายังไม่แกร่งพอ เรายังไม่เข้าใจปัญญามันยังไม่เกิด มันก็เลยหวั่นไหวตลอดเวลา ในเมื่อเราหวั่นไหวตลอดเวลา เจ้ากรรมนายเวรก็เลยกลัวกลัวเราจะหนีเขา เขาก็เลยครอบเราได้ ง่ายๆแค่นี้แหละ ใครอ่อนแอนี่ ย่อมแพ้เจ้ากรรมนายเวรเสมอ เออหลักของเราคือต้องแก่งเขาไว้ เออเบิกบุญพ่อถึงให้พวกเราเบิกบุญไง ให้พร้อมที่จะจ่ายมาเท่าไหร่ก็ให้ให้ไม่อั้นเขาเรียกไม่มีอั้นมาเลยเรียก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 มาเลย บอกต่อเลยเทวดาบอกต่อมาเลยมาขณะที่ฉันปฏิบัติมาเลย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 สนุกกับการใช้กรรมจบเลยเห็นไหม เออยิ่งเพลินที่นี่มันยิ่งไปยิ่งช่ำชองยิ่งไปยิ่งนี่เพราะฉะนั้นนี่แหละหลักของพระเจ้าอยู่กับโพชฌงค์ทั้งเจ็ดทำให้มากเจริญให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ดนั้นย่อมเกิดปัญญาวิมุตติหลุดพ้น ทุกข์กับความดับทุกข์อยู่ที่นี้อริยสัจสี่อยู่ที่นี่หมดธรรมะของพระเจ้าทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดเพราะฉะนั้นสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ล้วนอยู่ที่นี่เป็นเช่นนี้ นะเป็นเช่นนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปอย่ายึดมั่นถือมั่นต่อสิ่งใด จบ นะสงสัยไหม ง่ายๆหมดเวลาแล้ว มองออกไหมเนี่ย อ่านอกประเด็นมีใครถามอะไรไหมทีนี้